สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับ กลับเข้ามาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคอนเทนต์ของเรานะครับ ในวันนี้นะฮะทางช่องเราหยิบยกเรื่องราวที่ชาวต่างประเทศเนี่ยพูดคุยกันนะครับในเว็บไซต์แห่งหนึ่งนะครับของต่างประเทศมาให้ฟังกันนะครับ โดยหัวข้อที่เราจะมาคุยกันและหยิบยกมาให้ฟังกันในวันนี้ครับ ชื่อหัวข้อภาษาอังกฤษจะเขียนนะครับว่า Why do so many people like to travel to Thailand? หรือแปลเป็นภาษาไทยก็คือว่าทำไมผู้คนจากทุกมุมโลกเนี่ยต่างชื่นชอบที่จะไปเที่ยวยังประเทศไทยครับ เดี๋ยวเราลองไปฟังความคิดเห็นต่างๆกันครับ วันนี้เราคัดมาบางความคิดเห็นนั้นค่อนข้างยาวมาก ลองไปฟังกันดูครับสำหรับความคิดเห็นแรกครับ ไทยเป็นสถานที่ที่ดีมากๆสำหรับคนที่ไม่เคยมีประสบการณ์การไปเที่ยวที่ประเทศไหนมาก่อน มันเป็นเรื่องจริงที่ว่าคนไทยไม่ค่อยพูดภาษาอังกฤษกันเท่าไหร่ แต่สำหรับคนไทยที่ทำงานในแวดวงการท่องเที่ยวนั้น ก็พูดภาษาอังกฤษได้ และก็มีคนจำนวนมากเลยทีเดียวที่ทำงานด้านการท่องเที่ยว เพราะประเทศไทยเป็นประเทศที่มีนักท่องเที่ยวมากที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ประเทศนี้เหมือนถูกสร้างมาสำหรับเป็นแหล่งท่องเที่ยวเลยจริงๆ กรุงเทพมหานครเป็นเมืองที่ใหญ่มากๆ แล้วก็เหมือนเมืองใหญ่ๆแทบทุกเมือง ที่คนหลากหลายเชื้อชาติจะมาอยู่ร่วมกัน และก็ขอขอบคุณนโยบายวีซ่าของประเทศไทย ที่ทำให้ฉันได้มาเจอผู้คนจากประเทศต่างๆทั่วโลก ที่ไม่ค่อยได้พบเจอในฐานะนักท่องเที่ยวมากนัก กรุงเทพมีอาหารเย็นระดับ World Class เช่นเดียวกับอาหารริมทางก็ระดับโลกเช่นกัน ไทยมีวัดและพิพิธภัณฑ์ที่ยอดเยี่ยม มีโรงแรมและร้านอาหารที่สวยงาม เช่นเดียวกับพื้นที่ของคนยากจนก็ยังคงมีอยู่ ทริปไปเที่ยวโดยนั่งเรือตามแม่น้ำลำคลองก็น่าสนใจมาก เมืองเก่าแก่ของจังหวัดอยุธยาอยู่ใกล้พอที่จะใช้เป็น one day trip เช่นเดียวกับชายหาดและอุทยานแห่งชาติบางแห่ง ในหนึ่งวันนั้นคุณสามารถไปกาญจนบุรี เยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์สงครามและสะพานข้ามแม่น้ำแคว ซึ่งชาวออสเตรเลียมักจะให้ความสนใจกันมาก เนื่องจากประเทศของเรานั้นมีส่วนร่วมในสงครามโลกครั้งที่สอง หรือแม้กระทั่งทัวร์แบบว่า long day tour ใช้เวลาเที่ยว 20 ชั่วโมง ไปเที่ยวถึงนครวัดของประเทศกัมพูชา แล้ววนกลับมาประเทศไทย จังหวัดเชียงใหม่นั้นเป็นที่นิยมในหมู่นักท่องเที่ยวแบบแบ็คแพคเกอร์ และมีกิจกรรมผจญภัยทุกประเภท ไม่ว่าจะเป็นน้ำตก โหนสลิง ขี่ช้าง รวมทั้งทัวร์แบบวัฒนธรรมด้วย นักท่องเที่ยวแบบแบ็คแพคเกอร์ชอบบรรยากาศปาร์ตี้ตามเกาะต่างๆ และตอนนี้เองที่ประเทศไทยก็มีเกาะหลายเกาะที่มีความเป็นธรรมชาติมากขึ้น เพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยวแบบครอบครัว บางคนนั้นไปเที่ยวประเทศไทยเพื่ออาหารโดยเฉพาะ และบางคนก็ไปเที่ยวเพื่อช้อปปิ้งสินค้าหรือเครื่องประดับราคาถูก และแน่นอนว่าคนจากทั่วโลกมักจะชอบดินแดนที่มีอากาศแบบร้อนชื้น และมีชายหาดสวยๆ ซึ่งเหตุผลนี้ก็เพียงพอที่จะทำให้ประเทศไทยนั้นเป็นที่นิยมมากๆ เพราะฉะนั้นฉันจะสรุปสั้นๆ ว่าไทยมีสิ่งดึงดูดมากมายที่ทำให้คนทั้งโลกนิยมมาท่องเที่ยว ไทยมีวัฒนธรรมที่ดีงาม มีประวัติศาสตร์อันยาวนาน มีอากาศดีๆ มีชายหาดสวยๆเยอะแยะ และโครงสร้างพื้นฐานที่รองรับคนได้ทั้งกลุ่มคนหรูหราไปจนถึงกลุ่มแบ็คแพคเกอร์ และก็มีค่าใช้จ่ายด้านต่างๆที่ถือว่าถูกมากๆเมื่อเทียบกับประเทศอื่น ครับ ทั้งหมดก็คือความคิดเห็นแรกนี้นะครับค่อนข้างยาวมากทีเดียว เดี๋ยวเราลองไปฟังความคิดเห็นที่2กันดูครับ ผมยังคงจำภาพเมื่อตอนครั้งแรกที่ผมนั่งลองกินผัดไทยริมถนนแห่งหนึ่งในกรุงเทพ ผมเสียค่าอาหารไป1เหรียญสหรัฐสำหรับมื้ออร่อย ขณะที่นั่งมองดูคนไทยกับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเดินสวนกันไปมาเป็นปกติ ช่างดูเป็นเอกลักษณ์ ท่ามกลางแสงแดดอุ่นๆของประเทศไทย ดูผู้คนจะไม่มีความกังวลหรือเบื่อหน่ายกันเลย และในตอนนั้นเองผมคิดอย่างเดียวเลยว่า ไม่มีที่ไหนในโลกแล้วที่จะเหมือนแบบนี้ที่ประเทศไทย ไทยเป็นหนึ่งในประเทศที่มีความปลอดภัยที่สุด ในบรรดาประเทศทั้งหมดที่ผมเคยไปเที่ยว ดังนั้นมันจึงง่ายมากเลยที่คุณจะสลัดความรู้สึกกังวลใดๆทิ้งไปได้หมด และสนุกไปกับทุกช่วงเวลาในเมืองที่ใหญ่ที่สุดเมืองหนึ่งของโลกก็คือกรุงเทพมหานคร ชาวต่างชาติส่วนใหญ่นั้นมาเที่ยวประเทศไทยเพื่อหลีกหนีความวุ่นวายและรีบเร่งของชีวิต พวกเขานั้นมาใช้ชีวิตอย่างช้าๆ ดื่มด่ำกับประสบการณ์ในทุกย่างก้าวที่มีความแตกต่างจากประสบการณ์เดิมๆ คุณจะพบกับผู้คนจากทั่วโลกไม่ว่าจะเป็นอังกฤษ อินเดีย รัสเซีย แคนาดา ไนจีเรีย สเปน และประเทศอื่นๆอีกมากมาย ที่จะมาใช้ชีวิตและท่องเที่ยวร่วมกันในเมืองใหญ่ ประเทศไทยยังมีสถานที่ผ่อนคลายอีกมากมาย เช่นภูเก็ต พัทยา ที่คุณสามารถใช้เวลาทั้งวันไปกับการผ่อนคลายริมชายหาด พร้อมๆไปกับการดื่มน้ำมะพร้าวสดอร่อยๆ แต่ถ้าคุณอยากไปสถานที่ที่มีความเงียบสงบ จังหวัดเชียงใหม่นั้นจะสามารถมอบประสบการณ์แบบไทยๆ ท่ามกลางโลเคชั่นกลางขุนเขา คุณจะพบกับความงดงามและได้รับความสุขทั้งหมดนี้ด้วยราคาที่น้อยกว่า 1,000 เหรียญสหรัฐต่อเดือน ที่พัก อาหาร กิจกรรมกลางคืนนั้นถูกลงมากกว่า 75% หากเทียบกับเมืองใหญ่ๆของประเทศตะวันตก ผมลืมพูดถึงความสวยของสาวไทยไปหรือเปล่า หากคุณมาเที่ยวเมืองไทย คุณจะพบว่าสาวเอเชียที่สวยที่สุดในโลกจำนวนมากนั้น อยู่ที่ประเทศไทยนี่เองแหละครับ ที่ไหนในโลกอีกที่คุณจะรับความปลอดภัย ความหรูหราทันสมัย อาหารเลิศรส วัฒนธรรมงดงาม และค่าใช้จ่ายที่ถูกมากๆ รวมกันอยู่ที่เดียวแบบนี้ ประเทศไทยคือสถานที่หนึ่งเดียวในโลกจริงๆ ที่คุณต้องไปเยี่ยมเยือน ครับ และความคิดเห็นถัดไปครับ ก็กล่าวเอาไว้ครับว่า ประเทศไทยเป็นประเทศที่มีค่าใช้จ่ายถูกและดีมากที่สุดสำหรับการท่องเที่ยว กรุงเทพมหานครนั้นเป็นเมืองที่มีผู้คนไปเที่ยวมากที่สุดในโลก และที่นั่นมีสถานที่สำคัญ จุดชมวิว และที่เที่ยวแทบจะทุกแห่งในประเทศ ครับ ความคิดเห็นถัดไปครับ ในช่วงหลังมานี้ ประเทศไทยมีการลงทุนในการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานค่อนข้างมาก ทำให้การติดต่อสื่อสารและการเข้าถึงสถานที่ต่างๆในประเทศนั้นเป็นไปอย่างง่ายดายกว่าเมื่อก่อนมาก สิ่งเหล่านี้ช่วยยกระดับการท่องเที่ยว แต่เหตุผลหลักจริงๆที่ทำให้ไทยกลายเป็นที่นิยมมากๆนั้น ก็คือผู้คน วัฒนธรรม และสภาพแวดล้อมทางธรรมชาติ ครับ และความคิดเห็นถัดไปครับกล่าวไว้ว่า อาชญากรรมมีอยู่ในระดับต่ำ สิ่งอำนวยความสะดวกทุกอย่างก็มีตามที่ต้องการ รวมถึงอินเทอร์เน็ตความเร็วสูง ประชาชนและผู้คนก็เป็นมิตร รวมถึงวิถีชีวิตของคนที่ประเทศไทยนั้นก็ดีมากๆ ความคิดเห็นถัดไปครับ คุณภาพชีวิต ค่าครองชีพเฉลี่ยดีมากๆ ประเทศไทยนั้นเป็นสถานที่ที่สะดวกสบายสำหรับนักท่องเที่ยว พวกเขานั้นพัฒนาการท่องเที่ยวมามากกว่า 20 ปี พวกเขามีแผนพัฒนา 20 ปีในการส่งเสริมการท่องเที่ยว ซึ่งถูกนำไปเริ่มใช้ตั้งแต่หลายปีที่ผ่านมา ผลที่เกิดขึ้นก็คือจำนวนนักท่องเที่ยวที่มาประเทศไทยมากกว่า 20 ล้านคนต่อปี รวมถึงโครงสร้างพื้นฐานต่างๆของประเทศที่ถูกพัฒนาขึ้นเพื่อรองรับนักท่องเที่ยวจำนวนมหาศาล ระบบขนส่ง อินเทอร์เน็ต อาหาร สิ่งอำนวยความสะดวก ความเป็นมิตร และภาษาอังกฤษ ทั้งหมดนี้เป็นสิ่งที่ถูกพัฒนาครับ ครับท่านผู้ชมครับทั้งหมดนี้นะครับก็คือความคิดเห็นส่วนหนึ่งนะครับที่แชมป์หยิบยกมาจากเว็บไซต์นะฮะที่ชาวต่างประเทศพูดคุยกันในหัวข้อที่ว่าทำไมคนทั้งโลกถึงนิยมเดินทางมาท่องเที่ยวที่ประเทศไทยนะครับเดี๋ยวแชมป์จะเอาลิงก์ต้นทางครับของเว็บไซต์ดังกล่าวมาใส่ไว้ในใต้คลิปนะครับเพื่อให้ ผู้ชมที่อยากจะเข้าไปอ่านเองนะครับสามารถกดเข้าไปอ่านได้เลยเพราะว่านอกจากคอมเมนต์ที่แชมป์หยิบยกมาให้ฟังกันในวันนี้แล้วเนี่ยจริงๆยังมีคอมเมนต์อีกเยอะมากบางคนนะฮะคอมเมนต์ยาวเป็นหน้ากระดาษเลยบางทีอยากจะเอามานำเสนอแต่ว่ารู้สึกว่ามันยาวไปก็ต้องพยายามเลือกความคิดเห็นที่มันกระชับหรือว่ามีความยาวในระดับหนึ่งนะครับ สิ่งที่สำคัญครับที่เราจะสังเกตได้นะครับจากคอมเมนต์ต่างๆที่เรามาพูดคุยกันก็คือนักท่องเที่ยวหรือชาวต่างประเทศจากทั่วโลกเนี่ย มีทัศนคติและความคิดที่ดีต่อประเทศไทยโดยเฉพาะในเรื่องของการท่องเที่ยวมากๆและสิ่งสำคัญที่เขาจะพูดถึงและชื่นชมโดยตลอดก็คือเรื่องของความเป็นมิตรของผู้คนนะครับเพราะฉะนั้นครับ นี่ก็จะเป็นแรงผลักดันแล้วก็เป็นแรงบันดาลใจให้กับประเทศเราแล้วก็คนในประเทศเรานั้นช่วยกันดูแลนักท่องเที่ยวและพัฒนาการท่องเที่ยวของเราต่อไปนะครับหลังโควิดคิดว่าเราจะกลับมาเป็นหนึ่งในประเทศยอดนิยมด้านการท่องเที่ยวของโลกได้อย่างแน่นอนครับสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมแล้วก็ติดตามแฟนเพจ ไม่ใช่สิครับ YouTube Channel นะครับของแชมป์มาโดยตลอดนะครับขอบคุณทุกคนจากใจจริงๆครับมีโอกาสอยากจะหาคอนเทนต์ดีๆมาฝากกันให้เยอะและให้บ่อยที่สุดครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ